นะทนายก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกอย่างมากก็ไปแจ้งความกับคนนั้นคนนี้อะไรต่างมันทำได้แค่นี้ เบี่ยงเบนสร้างกระแสไป นะครับอืม ก็จับอะไรเนี่ยนางสาวกอไก่ ตบทรัพย์ไก่เกลี่ยทรัพย์อะไรก็ว่าไปเมื่อกี้ดูนะนางสาวกอไก่ก็ร้องไห้ร้องห่ม ว่าเนี่ยทำไมต้องเป็นกูคลิปเสียงมึงอัดทำไมอัดเสียงกูทำไมกูสาช่วยมึงเคลียร์จนจบแล้วนะ เงินทองก็เป็นค่าจ้งค่าจ้างเลย นางสาวกอไก่ร้องไห้ครับ เพราะอะไรเริ่มต้นจิตอาสาเป็นคนดีปราบโกง ปราบแชร์ลูกโซ่อ้าวชิบหายตอนสุดท้าย ดันไปเป็นที่ปรึกษาบริษัทแชร์ลูกโซ่ ฉ้อโกงประชาชน ช่วยผู้เสียหายด้วยเรียกเงินเรียกทองเสร็จอ่ะกูได้สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาไปเป็นที่ปรึกษาพวกแชร์ลูกโซ่ด้วยเก็บเงินค่าถ่ายเอกสารหกเจ็ดจอนสุดท้ายแม่งก็จบ เพราะอะไร เราแม่งไม่ใช่ทองจริงมันทองปลอม พอเริ่มต้นทำตัวเป็นนางฟ้าเป็นอะไรต่างๆพระเอกช่วยเหลือประชาชนเอาชิบหายสุดท้ายเก็บตังค์แม่งก็จบชีวิตแม่งไม่มีหาแล้วมันไม่ชัดเจน เราอยากช่วยก็ช่วยบอกไปเลยเราอยากจะ ว่าให้ใครมาจ้างเราก็พูดให้ชัด แยกให้ชัดพอแม่งสับสนเอ้านี่มาช่วยเหลือกูอ่าสุดท้ายไปเรียกเงินจาก บอสพออ่าได้ค่าเสียหายสิบล้านยี่สิบล้านอ้าวขอยี่สิบสักพักไปช่วยอ่าบอสพออีกอ้าวสรุปแล้วมึง อยู่ฝ่ายไหนเนี่ยสังคมแม่งก็สับสน บอสพอแม่งก็เคี่ยวเอ้าตายหามารีดตังกู นะส่วนบอสพอจะสีเทาหรือสีขาวก็ก็แม่งก็รู้เนี่ยถ้าแม่งสีขาวต้องจ่ายตังค์ไหมล่ะสีเทาต้องจ่ายไหมกูไม่รู้กูก็ไม่รู้หรอก นะ เรื่องราวแม่งก็มีอยู่แค่นี้ไม่มีหาเลยชีวิตแม่งไม่มีหาเลยซับซ้อนสุดท้ายก็คือมึงจะเป็นพระเอกก็เป็นพระเอกไปเลยแต่อย่ามาเป็นผู้ร้ายตอนจบ นะมึงจะช่วยผู้เสียหายก็ช่วยไปแต่ไม่ใช่ช่วยผู้เสียหายเสร็จเรียกตังค์ มาได้แล้วเอายี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่ใช่ช่วยแล้วเรียกรับจ้าง รับจ้างทวงหนี้อย่างพี่เดย์เนี่ยพี่เดย์รับจ้างทวงหนี้ใครมาปุ๊บอ่ะเก็บเปอร์เซ็นต์อ่ะแม่งชัดแต่ถ้าช่วยก็ช่วย แม่งไม่ชัดไง ชัดเลยจบ แต่คราวนี้พอไม่ชัดก็โอ้ยเป็นจิตอาสาอ่ะทำมารับไปยี่สิบ สักพักหนึ่งไปไง ดิไอคอนอ้ามีปัญหาคนโจมตีเก็บค่าถ่ายเอกสารที่หกแสนมันเป็นธุรกิจมันกลายเป็นสลับซับซ้อนไป คนก็เลยไม่รู้ว่าเอาเอ่อรับสองทางสามทางหรือเปล่าเรื่องราวแม่งก็มีอยู่แค่เนี้ย ไอ้นางสาวกอไก่เนี่ย ไม่มีหาเลยหรอก นะเรื่องราวมีแค่เนี้ย นะครับอืม เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเอาให้ชัด มึงจะช่วยเหลือก็ช่วยเหลือมึงจะอะไรต่าง นะเออเดี๋ยวจะดูนะ ว่านางสาวกอไก่เขาพูดอะไร เออฟังเสียงเขานะก็เห็นใจเขาอยู่อ่ะ เราก็ไม่รู้เขาตบทรัพย์หรือไก่เกลี่ยต้องรอศาลตัดสินนะแต่ลอง ลองลองฟังเขาดู เสียงให้สัมภาษณ์ เออ เออบานเลย นะวันเนี้ยเขาไปให้การที่กองปราบก็เริ่มจะตกเป็นผู้ต้องหาแล้วนางก็เครียดคนไปด่านางด่าด่าลูกด่าอะไรต่างเอาลองฟังเสียงเถอะนะ แล้วก็ผมไม่ชี้ผิดที่ถูกนะแต่แม่งเป็นบทเรียนว่า นะมึงจะเป็น จิตอาสาก็เป็นไปมึงจะรับจ้างก็รับจ้างคือมึงต้องชัดอย่างพี่เดชนะแม่งชัด ไม่มีอะไรหรอก นะนะครับเดี๋ยวฟังนะแล้วก็เป็นบทเรียนนะครับอ่าฟังนะ
สำคัญที่จะเอา คลิปร้อยกว่าคลิปอ่ะมีกูคนเดียวเหรอที่พูดเรื่องเงินอ่ะมีกูคนเดียวเหรอแล้วถามกูสักคำไหมว่ากูพูดเรื่องเงินอะไร กูพูดเรื่องเงินแบบไหนเพราะกูไม่เคยอัดมึงไงแต่มึงอัดกูเนี่ยมึงต้องการอะไร กูเกลียดยังไงกูไม่ทำอย่างนั้น ตลอดชีวิตต่อจากนี้จะไม่เคยอัดเสียงใครมาคุยกับกูได้เลยกูไม่อัดเสียงใครเพราะกูไม่ได้ทำผิดอะไร ฟังนะกูไม่เคยอัดเสียงใครดังนั้นกูไม่ทำผิดอะไรมึงทำอะไรความจริงเท่านั้นที่จะทำร้ายตัวมึงเอง
ปฏิเสธว่าเราไม่เพื่อนรักเหรอคะ
วันนี้ขอก่อนค่ะขอนก่อนนะคะสิบล้านเคลียร์นะคะสิ่งที่เคลียร์ต่อจากนี้ขอเคลียร์เพื่อลูก ขอเคลียร์เพื่อพ่อที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่ากระทบกับครอบครัวพัดมากไปกว่านี้อย่าไปวนบ้านพัดมากกว่านี้เพราะพวกคุณเคยกินเคยขี้ที่บ้านกูมาแล้วบ้านออฟฟิศแม่งห่างกันซอยเดียววนอยู่นั่นแหละ ลูกกูอยู่บ้านไม่ได้เลย ไม่รู้ใครอะ ฝากแล้วกัน ลูกไม่เกี่ยวเข้าใจไหมจะไม่แถลงเลยนะจะเอาเอกสารให้เฉยๆเลยนะ ถ้าไม่ไปยุ่งกับลูกกูเนี่ย มึงยังรักลูกมึงเลยมึงกลัวคนอื่นอุ้มลูกมึงกลัวอุ้มมึงอะมึงไม่กลัวไปคิดว่ากูรักลูกกูบ้างเหรอ ถูกไหมมีใครไม่รักลูกบ้าง นี่คือประเด็นสำคัญที่จะแถลงสั้นๆวันนี้เราจะไม่แถลงอีกจะไม่ออกรายการอะไรอีก ถ้าผิดว่าพัดไปตามผิด ถ้าถูกให้ความเป็นธรรมกูด้วยสิบล้านกูเอาไหมยี่สิบล้านกูเอาของใครไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กูเอาของใครไหมประเด็นหกแสนมันอยู่ในนี้ค่ะ เปิดมาเถอะพี่พี่ทนาย พี่ทนายรับอะไรจากมันมาพี่ทนายถามหนูด้วยแชทไลน์มันเนี่ยหนูไม่เคยลบพี่สักวันหนึ่งจากความจริงสองทางมันต้องกระทบกัน มันมาหาหนูสามเดือนผ่านไปหายหัวไปกูบอกสิบแปดข้อมึงแก้ให้ได้ก่อน ถ้ามึงไม่แก้วันนี้มึงเกิด แล้ววันยังไงพอเกิดแล้วเริ่มต้นมาหากูนัดกูโทรหากูขอเจอกู แล้วทุกอย่างที่มึงนัดกูมึงเจอกูมึงเอาแผนงานไปจากกูเพราะกูเป็นคนแก้ปัญหาทั้งระบบบวกลบกูแก้ได้หมดเพราะกูมองส่วนกลางกูมองว่าเหี้ยประเทศชาติจะชิบหายไอ้เหี้ยผู้เสียหายเขาจะไม่ได้รับเงินคืนมึงอะทำผิดไม่ได้ตั้งใจมึงก็ต้องแก้ กูมาด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่สุดท้ายมึงอัดกูไม่เป็นไรกรรมอยู่ที่มึงเคยพูดไปแล้ว ฉะนั้นณวันนี้สิ่งที่มันไปถามพัดพัดเป็นบริษัทที่ปรึกษานะไม่ใช่ทนายต้องขอ ขออภัยสำนักงานกฎหมายที่ทำถูกต้องพัดเป็นสำนักงานที่ปรึกษากฎหมายและธุรกิจพัดทำธุรกิจพัดทำมาหากินทุกคนดังนั้นวันนี้พัดขายความรู้ขายประสบการณ์ขายผ่านเส้นตายมาตั้งหลายอย่างแล้วอะล้มเหลวมาเยอะมากแล้วอะทำไมอะ จะเอาประสบการณ์ที่ดีๆของตัวเองไปนำเสนอคนอื่นเพื่อให้ทุกคนแก้ไขปัญหาได้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันผิดใช่ไหมถ้าวันนี้เราจะเป็นคนกลางถ้ามันไม่กลางจริงๆเนี่ยมันไปดีกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือร้ายกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันจะกลางได้ไหมในสังคมอันนี้คือสามประเด็นที่อยากจะเคลียร์เคลียร์เรื่องสิบล้านเคลียร์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เคลียร์หกแสนมันเป็นอยู่ในแผนงานซึ่งพัดจะไม่พูดไปมากกว่านี้เพราะไม่งั้นจะกระทบนะคะอีกประเด็นหนึ่งสำคัญมากๆพัดฝากบอกพี่ทนายพี่ทนายทำหน้าที่เต็มที่พัดอยากเห็นสังคมมิติใหม่ๆถ้าวันนี้พี่ไม่ผิดไอคอนไม่ผิดมันจะเกิดมาตรฐานใหม่ๆพี่ทำให้อ๋อ คลิปร้อยกว่าคลิปอ่ะมีกูคนเดียวเหรอที่พูดเรื่องเงินอ่ะ
อืม ก็ฟังแล้วเป็นไงครับ นะเออไม่รู้จะสงสารเธอหรือสงสารผู้เสียหาย หรือว่าสงสารเอ่อดิไอคอนสงสารเอ่อบอสพอก็แล้วแต่นะ พี่เดชาแม่งก็ไม่ใช่ศาลด้วย นะกูก็เอามาเล่าให้ฟังว่าอืมไม่รู้แม่งเกิดอะไรขึ้นในสังคมอ่ะ กูก็เหนื่อยแทนนะวันๆไม่รู้อะไรต่ออะไรนะ นะครับ ไม่รู้แม่งเกิดอะไรขึ้นในสังคมมันก็ตัดสินกันเอง พี่เดก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูก น้องผู้หญิงคนนี้ นะเราก็ไม่รู้เขาผิดหรือเปล่า นะเขาไปช่วยเหลือทุกคนหรือเปล่า หรือว่าเขาตบทรัพย์เราก็ไม่รู้ว่าพี่น้องประชาชนก็ดูกันเองนะพี่น้องคิดอย่างไรอ่ะ กระดกวายไปครับ นะกระดกมาเรียบร้อยแล้วพี่เดก็ แม่งก็มีหน้าที่แค่นี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะบอกอย่างนะพี่เดแม่งไม่มีการตบทรัพย์ นะเพราะพี่เดแม่งเป็นคนอย่างนั้นนะ นะครับไม่มีอะไรถ้าจะรับจ้างก็บอกรับจ้างช่วยก็บอกช่วยคือพี่เดแม่งคนชัดแล้วผมแม่งไม่ใช่วีรบุรุษและโล่นะ คนดีของแผ่นดินอะไรเนี่ยไม่ต้องเสือกมาให้กูนะกูไม่รับหรอก นะเพราะไอ้บริษัทแจกโล่เนี่ยเก็บคนละหกหมื่น เพื่อนกูก็ทำกิจการพวกนี้ ใครอยากได้รับโล่คนละหกหมื่นห้าหมื่น นะครับกูไม่อยากได้ไม่ได้เอามาทำเหี้ยอะไรถ้าเกิดว่ามึงเหี้ยแต่รับโล่ นะ จุกรูพรุ่งนี้พี่เดก็ไปเที่ยวเมืองจีน นะครับพี่เดมินเนี่ยเหมือนอย่างยางครับ จุกรู นะนะครับ คือคนเราเนี่ยมันเวลามันทำเหี้ยมันก็ต้องรับกรรมอะไม่ได้หมายถึงน้องผู้หญิงนะหมายถึงคนทั่วไปนี่มีข่าวอีกแล้ว อ่ามีข่าวนะอ่าเดี๋ยวดูนะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูนะข่าว ดาวแปดแฉกลงข่าว เฮ้ยใครอีกทนายบอสพอเผยหนึ่งในทนายดีมทีมโทรศัพท์รีดเงินเจ็ดล้านแลกไม่พาเหยื่อแจ้งความนี่นี่ดาวแปดฉากแปดแฉกอืมดูมันโพสต์เนี่ย อืม นะครับ นะครับ ทนายดีมทีมนะครับเรียกเงินเจ็ดล้าน บางคนแสดงความคิดเห็นบอกเดาไม่ยากครับพี่เดงแต่ ทนายดีมทีมหรือทนายอเวนเจอร์อะไรต่างนะ จำไม่ยากนะ นะครับคนอย่างกูไม่มีเรียกเงินเรียกทองถ้ากูเรียกเงินเรียกทองเนี่ยกูไม่ต้องมานั่งไลฟ์สดอะไรต่างๆให้ความรู้ประชาชน นะแล้วแม่งไม่ต้องยกมือไหว้กูอะนะเพราะกูต้องสอนหนังสืออะไรต่างเพราะฉะนั้นก็ไปเดากันแล้วกัน ไปเดากัน ว่าทนายคนไหนไปเรียกเงิน นะครับนะแล้วก็ไอ้ทนายบอสพอวันก่อนก็เจอกันไอ้น้อง เอง เองมีหลักฐานใครมึงก็เล่นไปเลยมึงอย่าไปเหมารวมใคร คนไหนทนายคนไหนมึงชี้ไปเลย เอาแม่งติดคุกไปเรียกเงินเจ็ดล้านไม่พาผู้เสียหายไปแจ้งความกูไม่มีแล้วครับ ของกูเนี่ยนะ ขนาดมีคนดังนะโทรศัพท์มานะบอกว่าพี่เดย์อย่าเพิ่งแจ้งความนะครับเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวนี้บอกไม่ได้หรอกกูนัดนักข่าวนัดอ่าเขาเรียกอะไรผู้การไม่เรียบร้อยแล้วกูต้องตามนั้นน่ะไม่มีใครจะมาอะไรกูได้ นะครับอืมเข้าใจนะ ของกูไม่มีเพราะสบายเลย แล้วถ้ากูมีนะฝากทนายบอสพอนะ นะไอ้น้องคนนี้อายุสามสิบห้าปีเนี่ยรุ่นลูกผมเนี่ย นะมึงบอกเลยพี่เด รับรองไม่มีการฟ้องกูยินยอมอนุญาตให้มึงเอ่ยชื่อกูเลยถ้ากูเป็นคนเรียกเท่าไหร่เนี่ย เอ่อเท่าไหร่วะ เจ็ดล้านอะไรเนี่ย มึงเอ่ยชื่อเลยแล้วไม่มีการฟ้องหมิ่นประมาท นะครับเปิดคลิปเปิดอะไรเต็มที่กูอนุญาตเลย เพราะว่าคนอย่างกูไม่มีหรอก ถ้ากูรีดไถเรื่องวายไปอย่างนะถ้าไปจ่ายวายหนึ่งขวดอะไรเงี้ยอ่าได้อาจจะเป็นกูเพราะว่ากูเป็นคนสายเมา แต่ถ้าประเภทเรียกเงินตบทรัพย์ข่มขืนเอ่อหื่นกามนี่ไม่ใช่กู นะเพราะกูไม่ใช่คนเงี้ยนนะนะครับสบายๆนะเพราะนั้นก็ นะครับก็แฉมาเลยอย่าไปบอกไอ้ทำเป็นพูดไปหนึ่งในทนายอเวนเจอร์อะไรนะดีมทีมอะไรอย่าครับ พูดไปเลยครับไม่ต้องกลัวโดนฟ้องถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องที่ทุเรศ มึงออกหน้าออกตามาช่วยเหลือผู้เสียหายไอ้ส้นตีนแต่แล้วไปเรียกเงินเรียกทองเนี่ยไอ้เหี้ยมันมันโจรอ่ะ นายหลิวมาแล้วนะ คือมึงเป็นโจรไง ถ้ามึงไปออกหน้าช่วยเหลือแล้วมึงก็ไปตบทรัพย์เรียกตังค์เอามาเจ็ดล้านไม่ต้องพาไปแจ้งความไม่มีหรอกเมื่อเช้ากูยังโพสต์เลยเรียนเชิญผู้เสียหายทุกคนไปแจ้งความแม่งเยอะๆนะครับ ใครที่เป็นผู้เสียหายคดีดิไอคอนนะครับเชิญไปแจ้งความเยอะๆตอนนี้แม่งเท่าไหร่แปดพันหรือเท่าไหร่กูจำไม่ได้แล้ว ตำรวจเขาบอกมาช่วยเรียนเชิญไปแจ้งความเยอะๆแจ้งเยอะๆมันจะได้ติดคุก นะครับบอสวอแจ้งยังแจ้งแล้วครับส่วนจะผิดหรือถูกช่างแม่มันไปไอ้นั่นพวกนั้นสาวกมันเยอะ หน้าม้ามันเยอะถามว่ากูกลัวไหมไม่กลัวกูไม่เคยกลัวไอ้พระพวกนี้เลย นะไม่กลัวสาวกมันด้วยจะใหญ่ใหญ่โตอะไรกูไม่สนใจ อย่างมากกูแพ้คดีก็ติดคุกติดคุกกูก็ออกมาใหม่แค่นั้นเองจบ นะคือนิสัยกูกูเป็นคนอย่างนั้นไม่มีห่าอะไรหรอก พระเป็นโจรก็ต้องจับ นะจะไปยกเว้นได้ไงเอาพระเหลืองมาหากินหาแดกมันไม่ได้เลย นะครับทุกคนนะพิธีกรมึงรับจ้างอวยถ้าเกิดแม่งเข้าประกอบก็เดี๋ยวกูแจ้งเดี๋ยวกูรอกูกลับจากเมืองจีนก่อนจริงๆแล้วก็มีมีผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าพี่เดไปไปเปิดพิธีกรให้หน่อยแม่งอวยเป็นสิบสิบเทป บอกพอดีกูจะไปเที่ยวกูไม่อยากจะมีอะไรค้างๆนะเดี๋ยวกูจัดให้แล้วไม่ต้องมาจ่ายตรงจ่ายตังอะไรกูหรอก นะเออของกูไม่มีมารีดทรัพย์ไม่มี นะอืมกูไม่ใช่พวกนักรีดนักตบ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ออกข่าวอเวนเจอร์เรียกเจ็ดล้านนะมึงพูดมาเลยถ้าเป็นกูนะมึงเอ่ยชื่อมาเลย เออมึงอย่าพูดอะไรกำกวมอะไรส้นตีน นะครับ ไม่มี นะอืมกูมีแต่เรียกคนไปแจ้งความจับดีไอคอนดีอะไรไอคอนเนี่ยนี่กูลิ้นพันแล้ว จุกรู จุกรู